ห่อข้าวหน่อยกัน ห่อข้าว ที่บ้าน มื้อนี้วันพระใหญ่ คน สวยอ่ะ เอาแล้วเนาะ ไม่มีคนซอยเจ็ดสิบสองของแม่หลัง เจ็ดสิบสองขวบไปศึกษาโลกไปดูง่าย
สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ มิงกะลาบา สำบายดี สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านและท่าน ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้ช่องเขมชาติ ชาแนล ก็อาจจะตื่นสายไปนิดนึง แต่ว่าก็ยัง พอมีเวลานะครับ เดี๋ยวจะถ่ายทำให้ เอฟ ซี ดูนะครับ ว่าวันนี้ น้องส้มกับคุณยายเหมือนเช่นเคยนะครับ ว่า วันนี้เขาจะตั้งร้านไหมนะครับ วันนี้ก็อากาศสดชื่นแจ่มใสนะ ไม่มีฝนนะครับ แต่ว่าบนท้องฟ้าก็ ครึ้มอยู่นะครับ ยังมีเมฆอยู่นะครับ ก็ เอฟ ซี ก็รีบๆตื่นกันแล้วกันนะฮะ ไปทำงานนะฮะ บางทีวันนี้วันศุกร์นะฮะ วันนี้วันศุกร์ อ่า วันศุกร์ขอให้สุขกายสบายใจนะครับ เดี๋ยวติดตามรับชมได้เลยครับว่าวันนี้น้องส้มกับคุณยายเขาจะขายอะไรครับ นี่ครับเจอน้องส้มแล้วครับวันนี้ครับเจอน้องส้มแล้วก็ มีคุณยายหน่วยมี คุณยายจิตนะฮะคุณลุงตานะฮะ นี่นะฮะ เจอแล้วฮะไม่รู้ว่าคุณยายจิตเขาจะขายอะไรครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับน้องส้ม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณยายหน่วย
สวัสดียามเช้
อ๋อ
สวัส
า
สวัสดียามเช้านะครับ
ดียามเช้า
นี่วันนี้น้อง
วันที่ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำจ้า
อ่า ชุ่มฉ่ำแต่ก็อากาศดีเนาะ
โอ้ยเย็นหน่วยเป็นห่วงไอ้ส้มเมื่อวาน
เมื่อวานเนี่ยเหรอ
<laughs>
สามสี่ห้า
จ้า
สวัสดีครับน้องส้มสวัสดีอี
ยายมีข้าวต้ม
สวัสดี
กรอบหนึ่ง
มาเอา
ค่ะ
วันนี้
ข้าวต้ม
สวัสดี
มี
ใส่บาตร
สวัสดีสวัสดีจ้า
เมนูอะไรมั่งคะวันนี้
สวัสดีบรรพานะคะ ลูกค้าจ๋า
วันนี้วันพระนะครับโอ้โห
มีแกงอ่อมหมูจ้า
อ่อมหมูนะครับโอ้ย
โอ้ยอยากอยากจะให้โทรศัพท์ได้กลิ่นจังเลยอ่ะหอมหอมใช่
ได้กลิ่นเนาะเอาออกโทรศัพท์ได้เลยเนาะ นี่ก็ม
อ่อมหมูใส่ผัก
ีอ่อมหมูใส่ผักนะฮะ
แล้วก็มีทอดมันนะคะ
อร่อยอร่อยนะ โอ้โห วันนี้ชิ้นโตโต
ทอดมันเด้งๆเลยค่ะนี
เด้งๆน่าทานมากนะครั่บนี่ครับ แล้วก็มี
จ้า ปลาส้มทอด
ปลาส้มทอดนะฮะเหมือนเหมือนคนเลยฮะ
วันนี้แบบ
ชื่อส้มเหมือนคน
ออกเปรี้ยวๆหน่อยโอ้แซ่บ
แซบนะฮะวันนี้น้องส้มบอกแล้วก็มี
จ้า แล้วก็ไก่ผัดหอมใหญ่ค่ะ
ไก่ผัดหอมใหญ่หอมใหญ่นะฮะน่าทานมากนะครับวันนี้แล้วก็มี
หอมใหญ่ผัดไก่หอมหอม มีขนมใส่ไส
ขนม นี่ฮะให้ ม่สดทุกวัน
เดี๋ยวไปก่อน
มีกล้วยนะคะ
นี่ฮะ
จ้า แล้วก็มีขนม
มันมีมีกล้วยเหมือนเช่นเคยมีขนมนะฮะ
ก็บะหมี่ก็อยู่ด้านนี้นะจ๊ะบะหมี่
บะมี นี่ฮะ signature เลยเนี่ย
เนี่ยสามสิบบาท หาที่ไหนได้สามสิบบาทใช่
ยั่วๆเลยเนาะ หาหาไม่ได้แล้วสามสิบบาท
ไปปากซอยก็ต้องมีห้าสิบหกสิบ
ใช่ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ คุณนายเพนสวัสดีครับ
กล้วยเนาะอันนี้เก็บเป็นเลยใส่บาท
นี่นะครับ ก็มาอุดหนุนน้องส้มเหมือนเดิมนะครับ คุณยายนวยจะกลับแล้วล่ะครับ
จะกลับเลยแต่ตั้ง
เดี๋ยวมาใหม่นะครับ
เดี๋ยวมา
ครับ สวัสดีครับคุณยายครับ
สวัสดีค่ะยามเช้า สวัสดีวันพระ
<laughs> นี่อารมณ์ดีนะฮะนี่คุณยายนวยเหมือนเช่นเคยนะ นี่น้องส้มก็นี่ฮะ ขายของให้ลูกค้ากันนะครับ นี่ก็ วันนี้วันพระนะฮะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะฮะ ตื่นขึ้นมาแต่เช้าก็
มัดหนึ่งเนาะ
ใส่บาตรกันนะครับ วันนี้นะฮะวันพระนะฮะ มีความสุขโชคดีสวัสดีมีชัยกันนะครับ วันนี้นะครับ
ค่ะ ซึ้งใหม่ครับ อันนี้ว่าซื้ออ่าส่ง
อ๋อ วันนี้ก็สวัสดีครับคุณยายเจต
หมอใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีเมนูอะไรแนะนำครับคุณยาย
มีแต่ข้าวต้มมัดแล้วก็ข้าวเหนียวปิ้งแค่นี้แหละค่ะ
วันนี้อ๋อนี่ฮะ
วันนี้ค่ะ
คุณยายเพิ่งขึ้นเตานะฮะนี่นี่คือข้าวเหนียวปิ้งแล้วก็
จ้า ข้าวต้มค่ะ
ข้าวต้มก็
เนี่ยหน้าตา
นี่เหลือ
สวยๆวันเนี้ย
นี่ฮะเหลือเท่านี้นะครับนี่ฮะ
เหลือแค่นี้ค่ะ ไม่ได้ทำเยอะ
นี่ฮะคุณยายบอกเหลือเหลือเท่านี้นะก็ขายไป นี่หลายชุดนะชุดละอะไรคุณยายสิบห้าบาทเหรอ
ไป สิบห้าบาทจ้า
มี มีอะไรมีกล้วยกับถั่ว
ค่ะก็นี่ค่ะ
อ๋อ ตัวนี้นะฮะคุณยายบอก มันละสิบห้าบาทนะฮะเริ่มเทิมเลยนะฮะดูฮะ
นี่ค่ะ
ไม่ใช่น้อยนะใหญ่มาก <laughs> ใหญ่นะครับนี่ฮะนี่ก็มาอุดหนุนคุณยายได้นะครับสำหรับ
มัดเดียวอิ่มเลย
เช้านี้นะคุณยายบอกมัดมัดเดียวอิ่มนะฮะ
ข้าวเหนียวปิ้งก็ไส้กล้วยเหมือนกันนะคะข้าวเหนียวปิ้งไส้กล้วย
นี่ครับ นี่ครับใส่กล้วยเหมือนเช่นเคย นี่ครับคุณยายนะฮะกำลังหอมเลยนะฮะนี่ถ้า กลิ่นออกโทรศัพท์ได้นี่ผมจะเอา ให้ เอฟ ซี ได้หอมชื่นใจเลยนะฮะเพราะว่ากลิ่นหอมใบตองนะฮะนี่ฮะพอย่างคุณยายจะย่างถ่านนะครับนี่ฮะ หอมมากเลยนะครับนี่ครับ
ตอนนึ่งตั้งเมื่อคืนเนี่ยนึ่งจนดึกเลย ไม่ดิบวันนี้ไม่ดิบ
นี่ครับก็ ช่วยคุณยายนี่นะฮะ ดูข้าวเหนียวข้าวเหนียวปิ้งคุณยายนะครับวันนี้มีไส้อะไรคุณยายไส้กล้วยเหรอ
ไม่ ค่ะ
กล้วยอย่างเดียวใช่ไหมครับอ๋อวันนี้มี
ไส้กล้วยอย่างเดียวค่ะ
มีกล้วยอย่างเดียวนะฮะ นี่ใหญ่ๆยั่วๆนะครับนี่ อย่าลืมมาอุดหนุนคุณยายนะครับนี่ครับ
ใส่บาตรด้วยวันนี้เป็นวันที่เขา
นี่ฮะ ครับ
ต่างจังหวัดเขาแจกเขาฮอกันวันนี้
ใหญ่ๆ ใหญ่ๆยั่วๆนะครับ เอฟ ซี ครับยังไงก็มาอุดหนุนคุณยายที่นิมิตใหม่ซอยเก้าพิกัดเดิมนะครับ
พรุ่งนี้ค่อย พรุ่งนี้ค่อยให้แกเข้ามา
วันนี้ก็มาเจอน้องบีสวัสดีครับน้องบีวันนี้เป็นไงส่งของเรียบร้อย <laughs> นี่ฮะน้องบีก็ขยันนะฮะ ครับเนี่ยทุกเช้านะฮะต้องมาช่วยน้องส้มนะฮะส่งกับข้าวนะฮะ แล้วก็อาจจะมีช่วงนี้ก็อาจจะหายไปเป็นบางวันนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยเจอ อ่านะฮะแต่ว่าตอนนี้เจอแล้วครับวันนี้นะครับ ครับขอบคุณครับน้องบีสวัสดีครับ นี่ครับเช้านี้ก็ บรรยากาศดีนะฮะบรรยากาศ อ่าสดชื่นนะฮะก็ตอนนี้ก็พอให้เห็นแสงอาทิตย์ อ่าโผล่ขึ้นขอบฟ้ามาบ้างนะฮะนี่ฮะก็ ท้องฟ้าส่วนใหญ่วันนี้จะมีเมฆนะฮะแต่ก็บางๆนะครับนี่ฮะเมฆบางๆนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสายๆ ก็อาจจะมีฝนตกได้นะฮะแต่ว่า ก็คงจะไม่เหมือนเมื่อวานนะฮะโอ้โหเมื่อวานนี้ ไม่ไหวนะฮะที่แบบว่า หนักจริงๆนะฮะอ่าเพราะว่าเจอพายุฝนเข้ามาก็ ตกเกือบทั่วประเทศนะครับเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ เอฟ ซี ก็รีบตื่นกันแล้วกันครับวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับก็ขอให้ทุกท่าน นี่ฮะ สวัสดีโชคดีมีชัยกันนะครับวันนี้ครับทำงานกันอย่างมีความสุขนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศ ร้านของน้องส้มแล้วก็คุณยายจิตนะครับก็รีบมา อ่ากันได้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ที่ติดตามรับชมและเข้ามาชมนะครับวันนี้นะครับก็ ตื่นเช้าๆนะวันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสนะครับ นี่ครับก็คาดว่าวันนี้ก็ฝนคงไม่หนักเหมือนเมื่อวานนะฮะ พายุลูกนี้ก็คงจะ ผ่านพ้นประเทศไทยไปแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ ก็ทิ้งช่วงแล้วครับฝนก็ไม่ตกเหมือน เมื่อวานหรือวันก่อนที่ผ่านมานะครับ
แล้วแก่กันเมื่อไหร่
นี่เช้านี้เหมือนเช่นเคยนะก็นี่ฮะป้าทอง สวัสดีครับป้าทอง
ป้าทองวันที่สิบสามเก็บ
นี่ฮะป้าทองก็ไปขายของเหมือนเดิม นะครับก็ วันนี้ก็มีขนมโอ้โหขนมใหม่สดทุกวันนะครับก็ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมแล้วก็มีกับข้าวนะฮะทุกอย่างนะครับน่าทานมากของน้องส้มนะครับก็รีบมาอุดหนุนกันได้นะ พิกัดเดิมนะครับน้องส้มบอกอ่าพิกัดเดิมนะรีบมานะครับ ครับรีบมานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับรีบมากันนะครับกับข้าวน่าทานมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับรีบอ่ารีบมานะครับ เอฟ ซี ครับก็นี่ครับ
น้อยนะจ๊ะ
วันนี้คุณยายบอกทำไม่เยอะแต่ก็ดูเหมือนเยอะเหมือนกันนะครับหมดไปหลายชุดแล้วครับคุณยายบอก ก็รีบมาอุดหนุนคุณยายนะครับพิกัดซอยเดิมนะฮะนิมิตใหม่ซอยเก้านะครับนี่ฮะ อย่าลืมมาอุดหนุนคุณยายนะครับนี่ นี่บางส่วนก็จะสุกแล้วนะครับนี่ครับ นี่ฮะป้านาแล้วก็คุณพี่เขาก็รอใส่บาตรนะครับตอนนี้รอใส่บาตรกันอยู่นะครับนี่ฮะ นี่เช้าๆนะฮะก็รอใส่บาตรกันนะครับวันนี้ครับ ทำบุญใส่บาตรรอหลวงตาอยู่นะครับตอนนี้ครับ นี่ครับหลวงตาท่านก็เดินมารับบาตรฮะตามหมู่บ้านแล้วนะครับนี่ครับ ก็ ตรงนี้ก็ป้านาก็รอใส่บาตรอยู่นะฮะแล้วก็มี คุณพี่ก็ด้วยนะครับรอใส่บาตรนะครับหลวงตานะครับวันนี้ นี่ฮะหลวงตาก็รับบาตรอยู่นะครับภายในบริเวณหมู่บ้านนะครับเช้านี้นะครับ นี่ครับหลวงตาก็มารับบาตรแล้วนะครับตอนนี้ฮะนี่ก็มี หลายท่านนะฮะที่รอใส่บาตรวันนี้นะครับนี่เช้านี้ครับ นี่ครับผม นี่ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน รับบุญด้วยกันนะครับสำหรับเช้านี้นะครับโชคดีมีสุขฮะสวัสดีกันทุกคนนะครับผมสาธุสาธุรับบุญกันนะครับสาธุสาธุ ครับผมวันนี้นะครับก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านมาอุดหนุนนี่ข้าวแกงน้องส้มนะฮะ ข้าวแกงแล้วก็ ข้าวเหนียวปิ้งคุณยายจิตนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะฮะ พิกัดซอยเดิมนะฮะนิมิตใหม่ซอยเก้านะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเขมชาติ ชาแนลด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
จะไปส่งภรรยาแล้วบ่